สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาพามาชม ขุนแผนอาจารย์เปล่ง แต่เป็น ยุคใหม่นะครับ แต่ไม่ทันอาจารย์เปล่ง แต่ว่าลูกศิษย์ท่านทำนะครับผม ปลุกเสกใหม่ ผงพาย 59 ตนนะครับผม ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ฮะ ผมก็ได้มาข้างหลังฝั่งตะกรุดนะครับผม จะเป็นทรงเดียวกับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปใส่กรอบใหม่นะครับปิดตา ถ้ามีตังค์นะ <laughs> สวยนะครับผมเลี่ยมแบบนี้สวยไหมครับเพื่อนๆพอได้ไหมเห็นไหมฮะ ไอ้ที่เป็นน้ำๆนี่ไม่ใช่น้ำเข้านะครับ ก็จะเป็นว่านน้ำมันต่างๆนะครับ ที่อยู่ในตัวองค์พระนะฮะ นี่ครับผม ขุนแผนผงพายนะครับ 95 ตน หล่อยุคใหม่ อัดใหม่ทำใหม่นะครับ แต่ทันอาจารย์เป่งไม่ได้ทันอาจารย์เป่งนะครับ อาจารย์ท่านเสียไปนานแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ ผงพุทธคุณก็ เยอะอยู่ครับมวลสารแน่นดีครับผมชอบ ถ้าสังเกตดีๆจะมีมวลสารเยอะเลยนะ แต่กล้องมันจะดึงๆหน่อยไม่ค่อยเห็นนะฮะ นี่ครับ สวยครับชอบส่วนตัว โอเคครับ สวัสดีครับ